เหรียญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เซสเฟโอ เหรียญราชินีเกล้าผมมวย เนื้อนิเกิน ปี พุทธศักราช 2523 ราคาหน้าเหรียญ5 บาท ด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมรูปของสมเด็จนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ มีข้อความว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ด้านหลังของเหรียญ ทางซ้ายมือเป็นรูปของผู้หญิงผู้หนึ่งกำลังดำนา ด้านขวามือเป็นรูปของผู้หญิงผู้หนึ่งกำลังทอผ้าด้วยมีข้อความเหนือรูปว่า เซส ข้อความข้างล่างรูปว่า เฟโอ ข้อความที่ขอบด้านบนของเหรียญว่า 12 สิงหาคม 2523 ประเทศไทย 12 TH ค1980 ไทยแลนด์ ขอบด้านล่างของเหรียญมีข้อความว่า 5 บาท 5 บาท เหรียญนี้นิยมเรียกในวงการนักสะสมเหรียญชาวไทยว่าเหรียญพระราชินีนาถมวยผม บ้าง เหรียญพระราชินีมวยผมมีปิ่นปักผม บ้าง เหรียญราชินีเกล้าผมมวย5 บาท หรือเหรียญราชินีเกล้ามวยผม มวยผม